วันนี้เป็นการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ก็เป็นอีกวาระหนึ่งนะครับที่พวกเรา จะได้มารับฟังนะครับ ในกิจการของสมาคมที่ผ่านมานะครับ รวมถึงวันนี้ เป็นการเลือกตั้งนายกท่านใหม่ด้วยนะครับนั้นลำดับต่อไปนะครับผมขอเรียนเชิญ ท่านนายกสมาคมครับคุณพิพงษ์เอื้อสุขเจริญชัยครับขึ้นกล่าวเปิดประชุมและทักทายกับท่านสมาชิกสมาคมครับเชิญท่านนายกครับ
เป็นผมมีความยินดีอย่างยิ่งนะฮะที่ร้านค้าปีนี้มาตั้งยี่สิบสี่ล้าน สิ่งเราสิ่งเรานี่นะครับน่าภาคภูมิใจ เป็นอย่างยิ่งที่สมาคมสหมิตร ชื่อเสียงก็ยังถือว่าก้องอยู่พอสมควร นะวันนี้ได้การมีการเลือกตั้ง ประจำปี โดย นายกคนใหม่ นะฮะ ผมก็มีความรู้สึกเป็นเป็นจริงเป็นยินดีอย่างยิ่งเลยนะที่ที่ได้นายกคนใหม่ ตลอดสองปีเนี่ย มีการ ทำวาระต่างๆประชุมต่างๆนี่ มีคณะกรรมการให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี นะฮะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมภาคภูมิใจ เลยตลอดบริหารงานสองปีนี้ผ่านพ้นด้วยดี
อุปนายกท่านที่สามครับคุณสมชายสำราญกมลครับ อุปนายกท่านที่สี่ครับคุณนวลจันทร์กิติศักดิ์สินครับ และท่านสุดท้ายครับท่านเหรัญญิกสมาคมครับคุณพรเพ็ญธีรโชติกรครับ ครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราจะเข้าสู่ระเบียบวาระที่สองนะครับ รับรองการประชุมสามัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับครับผมวาระที่สองผ่านนะครับ ต่อไปเป็นระเบียบวาระที่สาม แถลงผลงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเชิญทุกท่านชมวีดิทัศน์แถลงผลงานครับ
นายเทียม สิรินทวงศากร ซึ่งดำรงตำแหน่งนายกในสมัยนั้นได้เปลี่ยนชื่อเป็น สมาคมสหมิตรการซ่อมรถยนต์แห่งประเทศไทย ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กว่า หกสิบ ปีที่สมาคมสหมิตรการซ่อมรถยนต์แห่งประเทศไทย ได้ถือกำเนิดมา เกิดจากปณิธาน อุดมการณ์ และวิสัยทัศน์ที่ยาวไกล ของเหล่าปูชนียบุคคล ที่ได้ทำสาธารณประโยชน์ให้กับสังคมอย่างมากมาย และพัฒนาสมาคมสหมิตรการซ่อมรถยนต์แห่งประเทศไทย ให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง
ในส่วนของการทำงานที่ผ่านมานะครับ ผมจะเริ่มจากท่านอุปนายกท่านที่หนึ่งนะครับ ท่านสุนทรกิติธนันท์ซึ่งท่านทำงาน เกี่ยวกับทางด้าน หน่วยงานภาครัฐนะครับ ขอเชิญท่าน สุนทรครับ เชิญครับ
มาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นงานที่เชิดชูสมาครับลดน้ำท่วมอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไปช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือประชาชนนะครับอันนี้ก็เรียนให้พวกเราทราบครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ ขอบคุณครับท่านสุนทรครับ ผมขอเชิญท่านอุปนายกไพเจตครับ ที่เกี่ยวกับทางด้านโครงการ ทวิภาคีนะครับ เกี่ยวกับนักศึกษานะครับ เชิญท่านไพเจตครับ
ของการที่มาริเริ่มทำโครงการดังกล่าวนี้ ครับ ด้วยโครงการดังกล่าวนี้ทาง ท่านนายกได้มอบหมายให้ผมเนี่ย ในเรื่องของการ
สวัสดีท่านนายก และคณะผู้บริหารและสมาชิกทุกท่าน และผู้อุปการะคุณทุกท่านนะครับ ขอท่านช่วยเปิดหน้าสุดท้ายนะฮะ ตรงหน้าวาระที่หก จะเขียนว่าบัญชีก่อสร้างสมาคมแห่งใหม่ เริ่มวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถ้าไม่มีขอเชิญครับคุณสุธิภาครับ
ไม่สงสัยไม่สงสัยแต่ว่าทำให้ถูกต้องเลยว่าได้รับของอาจารย์มาห้าหมื่นเขียนลงไปในนี้เลยค่ะ เพื่อว่าอนาคตมีใครถามคุณจะได้ไม่ต้องมาแก้ไขในภายหน้า นะคะ ฝั่งรายรับให้คุณเขียนไปเลยค่ะ ว่าได้รับเงินค่าก่อสร้างจากอาชัยอาจารย์ชัยบริจาคห้าหมื่นบาท
คุณสุธิภาครับ
เขียนให้ ค่ะ
ตอนนี้มีรายละเอียดผมพิมพ์มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะให้พนักงานไปถ่ายและแจกทุกท่านเลยดีไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ต้องเก็บไว้ในสมาคมค่ะเพราะอนาคตไม่มีใครเขาถ้าคุณแจกกระดาษก็คือเป็นกระดาษไปทิ้งกันแต่อาที่
อ๋อสมาคมก็ต้องต้องเก็บอยู่แล้วครับ
อ่าอันที่จะเก็บให้สมาคมอ่ะเขียนให้ถูกต้องไปเลยว่าเราได้รับเงินตรงนี้
ครับ ครับ ครับ
ก็ก็คือเกียรติและหน้าตาของอาจารย์ชัย ซึ่งเขาได้บริจาคให้สมาคม คุณเขียนให้เขาถูกต้องไปเลยว่าเขารับมาฝ่ายรายรับเข้ามาห้าหมื่นบาท
ครับ
ฝ่ายรายจ่ายคุณเขียนเลยว่าค่าดูฮวงจุ้ยเขาหกหมื่นบาท ไม่ใช่หนึ่งหมื่นบาทเขียนให้ถูกต้องไปเลยค่ะ
ครับ เรียบร้อยแล้วครับ
อืม
มีท่านใดสงสัยไหมครับ ถ้าไม่สงสัยขอมติครับ ขอบคุณครับ
ไม่ได้เป็นการขอมตินะครับเพียงแต่เป็นการแจ้งให้ทราบว่ารายการค่าใช้จ่ายนะครับ ในการก่อสร้างสมาคมเบื้องต้นมันมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนรายละเอียดอีกส่วนหนึ่งก็คือ ในเรื่องของบัญชีนะครับ ที่ว่า ออมทรัพย์และกระแสรายวันนะครับ ผู้ที่จะมีอำนาจลงนามนะครับ ก็จะมีท่านพิพงศ์นะครับหนึ่งคนหนึ่งท่านนะครับ นะครับ ท่านชลัดนะครับหนึ่งท่าน นะครับ แล้วก็ท่านฉัตรชัย อีกหนึ่งท่านนะครับ ทั้งหมดมีสามท่าน อำนาจในการเซ็นก็คือสองในสาม นะครับ
สี่ท่านค่ะ
เอ้ยสี่ท่านครับ ท่านท่านนายกนะครับท่านชันชัยท่านธนัท แล้วก็ท่านชัยนรินทร์หนึ่งท่านนะครับ มีทั้งหมดสี่ท่าน ครับ ครับก็รายละเอียดทั้งหมดของการก่อสร้างสมาคมนะครับ ที่ได้แจ้งให้ทราบนะครับ ไม่ทราบว่าท่านใดจะมีคำถาม เกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างสมาคมหรือไม่นะครับเชิญครับ
การก่อสร้างนั้นก็ยังเซ็นสัญญานะจะเป็นงวดงวดในการก่อสร้าง แล้วผมก็มีการลงนามในการก่อสร้างครั้งนี้จะเป็นงวดงวดไป นะให้ความร่วมมือพอสมควรนะฮะเพราะว่าเราตั้งใจทำจริงๆ เราไม่ได้ตั้งใจเพื่อทำเพื่อพวกเรา นะฮะเราทำเพื่ออนาคต ของเด็กรุ่นหลังหรือรุ่นรุ่นรุ่นลูกเรานะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราไม่ทำเพื่อใคร เราเพื่อศักดิ์ศรีพวกเรานะเป็นเป็นวิชาชีพของพวกเรานะฮะสิ่งเหล่านี้ผมตั้งใจทำอยู่แล้วว่า คณะบริหารชุดนี้น่าจะต้องทำขึ้นมาเพราะเราจะได้โอกาสที่ต้องสร้างแล้วนะเพราะสัญญากับ สมาชิกคณะกรรมการมากพอสมควรแล้วนานเวลาเป็นเวลานานพอสมควรนะฮะ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวท่านเลขามีอะไรไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเขา ถ้าถ้าไม่มีอะไรผมจะขอมติการใช้เงินในห้าล้านสองนะถ้าไม่มีถ้าไม่ใครค้านนะครับ
ครับขอไมค์ให้พี่ศรีสุภาเลยครับ
คืออย่างนี้ค่ะคิดว่าเวลาของงบนี่นะท่านต้องขอทั้งหมดนะไม่งั้นวันหลังท่านมีเงินมาอีกท่านใช้ไม่ได้อีกนะถ้าขอแค่มีเนี่ย
อ๋อ
ท่านต้องขอทั้งหมดสิบห้าล้านเก้าเลยแล้วอนาคตถ้ามีเงินเข้ามาท่านจะใช้ได้ในแต่ละรอบ
ผมนึกว่าเงินยังไม่เข้าไม่อยากขอ
พี่สุภา
ขอได้เงินสดก่อน
เพราะวันนี้ถ้ามีแค่นี้
ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรผมจะขออนุมัติทั้งหมดสิบห้าล้าน
ลองลองถามเพื่อนสมาชิกดูนะคะดิฉันเข้าใจว่าอย่างนั้นการของงบคุณต้องขอทั้งหมดที่คุณถ้าเขาอนุมัติแล้วเนี่ยคือวันหลังคุณใช้เงินคุณใช้ได้ตามกติกาที่มีผู้เซ็นรับเซ็นมอบกันตามขั้นตอนที่คุณทำไว้แต่ถ้าวันนี้คุณบอกมีเงินแค่ห้าล้านกว่าคุณขอไปแค่ห้าล้านกว่าเกิดต่อไปคุณจะใช้อีกหกล้านเกิดคุณหาเงินตรงนั้นมาได้คุณไม่สามารถใช้ได้นะคุณต้องมาขออีกรอบนะ
ขอบคุณมากท่านผู้รู้อ่ะเชิญ
อ่า
ท่านนายกครับเอ่อผมผมสสอบถามทางพี่สุภานิดนึงนะครับว่าที่พี่สุภาเสนอคือหมายว่าขออนุมัติวงเงินเต็ม สิบห้าล้านเก้าอันนั้นคือประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่สองก็คือขออนุมัติในตัวเงินห้าล้านสองด้วย
เพื่อจะเพื่อจะย้ายบัญชี
เพื่อจะเอาไปใช้ในการก่อสร้าง
อาจจะเป็นใช้แต่ว่าต้องย้ายบัญชีใช่ไหมตอนที่ท่านนายกขอคือจะให้ย้ายบัญชีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ท่านจะให้ย้ายบัญชีไปอยู่ในงบการเงินของของการก่อสร้างใช่ไหมคะอ่าท่านก็ต้องขอเป็นสองแบบถ้าตามความถูกต้องนะคือท่านขอในการก่อสร้างใช้ตรงนี้เลยเนื่องจากสมาชิกเรามาเยอะแยะถ้าสมาชิกทุกคนอนุมัติก็คือจบท่านสามารถก่อสร้างตรงนี้ได้ในวงเงินสิบห้าล้านเก้าแล้วการทำทุกอย่างถูกต้องตามขั้นตอนที่ตรวจสอบได้นั่นคือครั้งหนึ่งแต่วันนี้ท่านจะต้องขออีกครั้งที่บอกว่าจะขอเงินห้าล้านสองที่เหลือนี่โอนไปไว้สำหรับเงินก่อสร้างโดยตรงท่านก็ต้องขออีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ขอบคุณมากท่านสิริภาคือ คือลักษณะนี้เนี่ยนะผมจะขอห้าล้านเก้าจริงๆแล้วขอหกล้านด้วยในเงินมันเหลือเพราะฉะนั้นซอบอกว่าเพราะฉะนั้นขอขอสิบห้าล้านในที่ประชุมแห่งนี้นะเพื่อในการก่อสร้างแต่มีเงินสดห้าล้านสองนะฮะเพื่อสำรองไว้จ่ายผู้รับเหมานะฮะและเหลืออีกหนึ่งล้านเนี่ย เหลือหนึ่งล้านบาทที่ให้ อดีตนายกหรือว่าให้โทษทีนายกปัจจุบันเนี่ย นายกปัจจุบันเนี่ยนะขอห้าล้านสองแต่เหลือหนึ่งล้านเนี่ย เหลือหนึ่งล้านบาทในบัญชีศาลเจ้ายังเหลือหนึ่งล้านบาทนะฮะแต่ว่าเราสำรองไว้ก่อนหรือ หรือจะขอทั้งหมดหกล้านเลยนะผม ในบัญชีจริงเหลือตั้งหกล้านบาทนะฮะ
เอ่อ
เออมีท่านไหนที่ซ้อลองลอง
อย่างนี้นะคะอย่างนี้นะคะ ฐานะการเงินของสมาคมนะคะ เงินบริหารการจัดการเนี่ย เรายังคงต้องคาไว้ เนื่องจาก เอ่อ นายกท่านใหม่ต้องนำมาใช้นะคะ ส่วนยอดยอดเงินง่วนเซียวของศาลเจ้าเนี่ย เป็นเงินที่ฝากฝากไว้ปกติอยู่แล้ว การจะขอหรือไม่ขอก็ขอมติที่ประชุมใหญ่นะคะ ส่วนบัญชีต่อไปนะคะ คือเงินสลากออมสินเนี่ย เราต้องขออนุมัติการถอนสลากออมสินก่อนนะคะ เนื่องจากสลากออมสินแต่ละฉบับนะมีระยะเวลา ห้า ปี ท่านสมาชิกทุกท่านต้องย่อมทราบดีว่าถ้าเราถอนก่อนกำหนด เราจะเสียสิทธิ์ในการ ได้ดอกเบี้ยนะคะ ส่วนที่หนึ่งนะคะ เสียสิทธิ์ค่ะ ก็เลยขออนุมัติในที่ประชุมว่าเราก็ต้องขออนุญาตถอนสลากออมสินนี้ออกมาก่อน นะคะ เพื่อนำมาใช้กองทุนก่อสร้างสมาคม
ครับอย่างนี้นะครับเอ่อเมื่อสักครู่ทางพี่สุจิภาเสนอเนี่ยในงบประมาณก่อสร้าง สิบห้าล้านเก้า นะครับอันนั้นที่ผมบอกว่าเป็นประเด็นที่หนึ่งนะครับ ถ้าท่านนายกบอกว่าโอเคจะขอตรงนี้ก่อน สิบห้าล้านเก้า แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปขอไอ้ตัวห้าล้านสองต่างหากส่วนประเด็นเรื่องดอกบ้งดอกเบี้ยเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องรายละเอียดนะครับที่จะต้องดำเนินการกันต่อไปผมขออนุญาต เสนอเลยนะครับว่า งบประมาณการก่อสร้างสมาคมแห่งใหม่ สิบห้าล้านเก้า
ขออนุมัติ
นะครับ ท่านนายกขออนุมัติในที่ประชุมครับ
ในการก่อสร้าง
ให้เสียงรับรองหรือไม่ครับเชิญครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเชิญท่านเทวา
เชิญท่านเทวาครับ
ท่านเทวาไม่ได้พูดไม่ได้ชื่อเทวา
ครับ ท่านสมาชิกท่านคณะกรรมการบริหารสมาคม ผมเทวาตันริพันธ์นายกสมาคมสามิตรท่านที่สิบครับ แล้วก็วันนี้ที่แสดงความคิดเห็นก็ด้วยความห่วงใยเพราะว่าการก่อสร้างเนี่ยหลายคนที่อยู่ข้างหลังผมก็ถามว่า ขออนุมัติ สิบห้าล้านเก้าไปทำสัญญาก่อสร้างไหม ทั้งที่เงินสมาคมเนี่ยมีประมาณหกล้าน แล้วขาดอีกสิบล้านจะได้เงินมาจากที่ไหน นี่คือคำถาม ว่าอนาคตจะทำยังไงตอนนี้ก็ชื่นชมท่านที่พงศ์ก็คิดว่า อยากจะได้พวกเราเนี่ยบริจาคกันสักอีกเพิ่มอีกสักอู่ละห้าหมื่นบาท โดยผ่อนชำระก็ได้ ถ้าเราได้ร้อยอู่ก็ได้ขึ้นมาอีกห้าล้านนั่นคือเป็นกองทุนที่จะสร้างสมาคมต่อไป นั่นคือความคิดของคุณพิพงศ์ก็คิดดีนะ แต่ทั้งสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาเนี่ยไม่มีใครผิดหรอกครับ ผิดที่ว่าสมาคมเรายังจนเกินไปก็ผิดที่
ท่านเทวาครับ
ผมขอท่าน มตินะฮะลงให้สมาคมนี้ครับเชิญครับ
ครับ มติที่ประชุมอนุมัตินะครับสิบห้าล้านเก้าในครั้งที่หนึ่งครับ ในครั้งที่สองนะครับขออนุมัติถอนเงินจากสลากออมสินนะครับจำนวนห้าล้านสองแสนบาท ขอเสียงรับรองด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ทั้งสองเรื่องนะครับทั้งสองก้อนนะครับทั้งสองก้อนก็ผ่านนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องอื่นๆนะครับ เพราะเราเข้ามาสู่ในวาระที่ห้าเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับเรื่องอื่นๆมีมีท่านใดจะนำเสนอหรือสอบถามอะไรไหมครับเชิญครับ